มามากินย่างหนูพี่น้อง
มันนั่นสวยไปแห้งเลย
เดี๋ยวมันเสียบครับกินข้าวไฟยังเสีย
มันฮ้อน
อืมมันห้อน
นุ่มนุ่ม
แต่ว่าหอนมันแซ่บดีครับ
อืมเนี่ยมันนุ่มดี ถ้าถ้ามันเย็นแล้วมันบ่แซ่บ
มันเย็นแล้วบ่แซ่บ
แต่ว่ากูมักกูมักแต่หนังมันนะ
กินไปน้ำกินไฟไปน้ำมันหนาวอากาศมันหนาว รักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ มันหนาวใส่เสียตัวใหญ่ไว้ ฟ้าอาบน้ำตะเวน เขาบอกอาบเอาเส้นไว้รด
ขึ้นมันจะเก็บมือ
เส้นไว้ยังจิตหนึ่ง
เขาสั่งกับพูดแล้วก็อาบพร้อมมัน อึ้งเดือนหกกูละ หากินยากเด้อหนูน่ะ
ว่า
พี่น้องเลย
โดนได้กินทีนึงเนาะ
มัน
ตัวเสียหาได้เนาะ
มันให้ให้ไม่จี้ม้วนแหมหมูอันหลังกำลังดำแหมจี้ไหม
อืมเนาะ
โอ้ยมันหอม
อืม
สุดยอดเลย หากินยากรู้ อืม เออ
เพราะว่าเสีย
ตัวน้อยมันเขากรอบเขาอ่อนอยู่
ถ้ารอบเขาไม่กินกล้วยเขา เขามันหลายตัวกว่าจะห่างมากกว่าจะมี
น้อยจะว่าฮะ
มีตัวเดียวเราก็จะไปแต่เบิ้งมันมีสองมือ เขาไม่กินกล้วยได้กว่า
เพื่อใบยังใบใบใช่ไหม
ใบยังล่ะ ใบใบยังล่ะเอาบ่เขา
อืม ครับครับครับ หางหมูจะมันปวดจะบัดจะหอม
หอมคักบ่
อืม เนี่ย อืมถูกเด้อ
พี่น้องเอ้ยสวรรค์เนี่ย เกิดกินย่าง
มาเด้อมาเด้อมากินย่างหนูเด้อ พี่น้องเอ้ย
หอม นิ่มดีครับตั้มนี่ล่ะนิ่มดี
กินแล้วก็เข่าเจียวกลทั้งกินทั้งงัด
เอียนเอียนนั่นบอกบอกน้องคือบ่บอกมากินอันนั้นให้เบิ่งแหน่
ของเสียบมักไผของมันของปลา
กินซอยจุ
ย่างหนู
มันว่าอีหวาน โอ้ยมันกินบ่ได้ดอกมันห่า
บ่เคยกิน
นี่หวานเหรอ
มันต้นใหญ่ๆห่าตัวคนสิเบิ่งดูค่ะคนสิ
นี่หวานเหรอ
กินไปน้ำกินไฟไปน้ำมันหนาวอากาศมันหนาว รักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ มันหนาวใส่เสียตัวใหญ่ไว้ ฟ้าอาบน้ำตะเวน เขาบอกอาบเอาเส้นไว้รด
ขึ้นมันจะเก็บมือ
เส้นไว้ยังจิตหนึ่ง
เขาสั่งกับพูดแล้วก็อาบพร้อมมัน อึ้งเดือนหกกูละ มันหนาวเนาะ
โอ้ยเจ้าบ่ไปงานมันสองโมงครึ่ง
ทรมานอย่าง
มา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 กินย่างหนูพี่น้อง
มันนั่นสวยไปแห้งเลย
เดี๋ยวมันเสียบครับกินข้าวไฟยังเสีย
มันฮ้อน
อืมมันห้อน
นุ่มนุ่ม
แต่ว่าหอนมันแซ่บดีครับ
อืมเนี่ยมันนุ่มดี ถ้าถ้ามันเย็นแล้วมันบ่แซ่บ
มันเย็นแล้วบ่แซ่บ
แต่ว่ากูมักกูมักแต่หนังมันนะ
มึงก็ร้องว่าท่านไปหรอก
ผู้ต่อไปก็เจ็ดโมงสิบห้าไป
มาเด้ อ พี่
ว่าสองโมง
สินะ
น้องเอ้ย
ครึ่งแล้วไปลุก
พวกเจ้าได้เคยได้กินบ่ย่างหนู
เออมาเด้อมาเด้อเจีย
ปั้นเขา ฮ้อนฮ้อนตั้งใส่กองไฟบาด
ไปเฮ็ดงานก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ได้เวลาแล้ว
เอาบักกี้ไปแต่เช้าเช้าเจ้า โอ้มันเลย
เขารับผิดชอบ
มันเลยไปแต่เช้า
ยังห้าน
มันเข้ากันแซ่บดี
อืมก็อะไรเนาะ
มันไปพาเขาไปเอาเอกสารอีกตัว
ไปเหลิมมาเป็นพญาเหลิม มากินย่างหนู อืมราคา
ขายอิหยัง
ราคาขายผัก
น้องมื้อเช้ามึงตื่นแต่เช้ามึงใส่บาตรบ่
ใส่
อือ
เขากินกาแฟมันเสียบก็ยังไง
ว่า
ได้หยังใส่บาตร
ไปไปแล้วเขา
อืม
บ่ทันเนาะ
ไปเท่านั้นแล้ว
เงินก็มีแต่ใบลอยเนาะบ่กล้าใส่เนาะ
ป๊าดตานายเนาะ ทำบุญทำทานยังไปว่าบ่กล้าใส่
หาใบยี่สิบบ่มี
มันมีใบยีใบใบลอยเอาใบแมมใบหาด้วยใช่หรือไม่
<laughs> บักนอกน่ะมันใส่ดีดีใบร้อยมันก็ใส่ บอกบักหนองไปเบิ่งแม่ติ๋มเพิ่นว่าเจ็บมันเป็นหยัง
มื้อนี้วันที่ที่สี่ห้าพุ่นน่ะงานนั่นก็มาสวนหมอลำเลยเด้
เอาเว้ย เอายังยัง
รถลม
เอา
แต่กูบ่ทันได้เบิ่งจักเทื่อ
เจ้
กูบ่ทันได้เบิ่ง
โอ้ไปบอกหมู่บ้านบอกพ่อใหญ่เหลิมไป พ่อเหลิม พ่อใหญ่เหลิมก็บ่ไปเบิ่ง
เป็นไร
บ่หลายหรอก เพราะเขาแตก
เพราะว่า
แต่ว่ากันลมเส้นหนาหนาวมันบ่หลายก็เจ็บคือเก่า มันจะมันแผลมันนั่น
เพี้ยเบิ่งแสงซั่น
อันนี้หยัง
สองอาทิตย์ก็บ่เซา
มีด
ใบตัดเหล็กนี่แหล้ว
โอ้ ระยะนะ
ผ่าพันไปหาหมอเย็บสิบสองเข็มมา
ว่า
มันหลุยไปใส่เด็กได้ยังไง
มันไปตำเหล็กที่มันสะบัดได้อยู่ใส่มือ
อืม
มือข้างนี่จับเหล็กนี่นะ
อืมแล้วมันเด่นมาใส่อะ มันกระเด้ง
เสียงมันเลือดโป่งมาใส่
อืม
โอ้ยเกิดนั่งลง
เลือดมันแทงข้วยหัวว่ะ
คือบ่ตักอันนี้มาสู่พ่อใหญ่แต้มกินแหน่
ว่า
อืม
ต้ม
ต้ม
เป็นไข่ตัว
ขึ้นไข่มันน่ะ
อยู่ในหม้อว่ามันเป็นไข่กันเขาวัน
ต้องข้างต้องข้างไฟพร้อมกินพร้อม
แม่น
ได้เนาะ
น้ำนี่
ไปเฮ็ดงาน
เอามาข้างอยู่สด
ตั้งไว้นี่จ้ะ